ก้อยซาชีนขาลายพริกลาบที่รสชาติขมหวานนัวที่มีเอกลักษณ์ความหอมของเครื่องเทศ และความหวานขมนัวดีวัวแท้ๆวันนี้เราใช้น่องกรอบขาลายพิเศษที่วัวหนึ่งตัวจะมีแค่หนึ่งกิโลแถมเรายังมีตับวัวสดๆที่เราคัดพิเศษต้องใช้ปลายตับเท่านั้นเพราะปลายตับจะให้ความกรอบความหวานและเหมาะสมที่สุดในการทำเมนูของดิบแล้วหั่นเป็นชิ้นแล้วนำลงหม้อปรุงรสด้วยพริกลาบเบืองหอมๆเพิ่มความนัวด้วยเกลือผงชูรสและที่ขาดไม่ได้คือเพี้ยพุงหอมๆที่จะได้มีกลิ่นหอมเพี้ยอ่อนๆตามด้วยดีวัวแท้หวานๆและเพิ่มความนัวด้วยเลือดวัวสดๆจบด้วยหอมหอมแขกแล้วคนทุกอย่างให้รวมกันและจะกลายเป็นก้อยซาชีนขาลายพริกลาบที่รสชาติขมหวานนัวที่มีเอกลักษณ์ความหอมของเครื่องเทศและความหวานขมนัวดีวัวแท้ๆและมีทีเด็ดน่องกรอบขาลายหนึบหนับแถมยังมีปลายตับกรอบหวานๆแล้วยิ่งกินกับข้าวนึ่งฮ้อนๆบอกเลยเมนูนี้อร่อยจนจานเดียวไม่เคยพอ ใครอยากกินลาบที่คัดสรรวัตถุดิบดีๆและหลากหลายเมนูเกือบทุกอาทิตย์ต้องที่นี่เลยลาบโคไทยร้านจะอยู่แถวสนามบินอุดรธานีถนนอุดรหนองบัวอยู่ฝั่งเดียวกับบิ๊กซีนาดีฝั่งขาเข้าของเมืองอุดรติดกับบ้านกองน้ำติดกับถนนใหญ่หาง่ายมากลองมาจับเมนูลาบแซ่บๆแบบฉบับลาบโคไทย